สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ Daily Wealth Podcast ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม ผลตอบแทนรายสัปดาห์ของตลาดหุ้นสหรัฐ ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ในสัปดาห์ที่ผ่านมา ปรับตัวลดลงเป็นสัปดาห์ที่ เจ็ด ติดต่อกัน โดยถูกกดดันจากความกังวลเกี่ยวกับภาวะเงินเฟ้อ และอัตราดอกเบี้ยที่เพิ่มสูงขึ้น นอกจากนี้ การเปิดเผยผลประกอบการที่น่าผิดหวังของบริษัทค้าปลีกรายใหญ่ในสหรัฐ ได้เพิ่มความกังวลเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจค่ะโดยในคืนวันศุกร์ที่ผ่านมา ดัชนีดาวโจนส์ปรับตัวขึ้น ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปรับตัวขึ้น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และดัชนี NASDAQ ปรับตัวลง ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ มาต่อกันที่ตลาดหุ้นยุโรปในวันศุกร์ที่ผ่านมา ดัชนีปรับตัวสูงขึ้น หลังธนาคารกลางจีนปรับลดอัตราดอกเบี้ย เพื่อสนับสนุนการฟื้นตัวของเศรษฐกิจจีน ซึ่งเป็นคู่ค้ารายใหญ่ของยุโรปโดยดัชนี Euro Stoxx หกร้อย ปรับตัวขึ้น ศูนย์จุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ มาต่อกันที่ตลาดหุ้นเอเชีย ที่ดัชนีส่วนใหญ่ปรับตัวสูงขึ้น โดยตลาดหุ้นจีน ดัชนี ซี เอส ไอ สามร้อย ปิดบวกไป หนึ่งจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ หลังธนาคารกลางจีนประกาศปรับลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ลูกค้าชั้นดี ประเภท ห้า ปี ลงสู่ระดับ สี่จุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ จากเดิมที่ สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ ถือเป็นการปรับลดครั้งใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า และมากกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้ว่าจะปรับลดลงราว ศูนย์จุดศูนย์ห้า ถึง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งการปรับลดอัตราดอกเบี้ยดังกล่าวจะช่วยลดต้นทุนในการกู้สินเชื่อที่อยู่อาศัย และช่วยหนุนความต้องการสินเชื่อที่เดิมได้รับผลกระทบจากการชะลอตัวในภาคอสังหาริมทรัพย์ของจีน ทั้งนี้มุมมองจาก Bloomberg Economics คาดว่ามาตรการล็อกดาวน์เพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของโควิดในจีนอาจส่งผลให้การเติบโตของเศรษฐกิจจีน ซึ่งมีขนาดเศรษฐกิจใหญ่เป็นเบอร์สองของโลก เติบโตเพียง สองเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ ซึ่งต่ำกว่าการเติบโตของเศรษฐกิจสหรัฐเป็นครั้งแรก นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ขณะที่คาดว่าเศรษฐกิจสหรัฐจะเติบโตอยู่ที่ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ค่ะ ด้านตลาดหุ้นฮ่องกง ดัชนีฮั่งเซ็งปิดบวกไป สามจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ดัชนีฮั่งเซ็งเทคปิดบวกไป สี่จุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ ขณะที่ตลาดหุ้นญี่ปุ่น ดัชนีนิเกอิ ปรับตัวขึ้น หนึ่งจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากแรงเข้าซื้อในหุ้นที่มีแนวโน้มผลประกอบการที่แข็งแกร่ง ขณะที่อัตราเงินเฟ้อไม่นับรวมอาหารสด หรือดัชนี คอ ซี พี ไอ ของญี่ปุ่นในเดือนเมษายน ออกมาเพิ่มขึ้น สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบรายปี สูงกว่าที่ตลาดคาดการณ์ และสูงกว่าเป้าหมายเงินเฟ้อที่ บี โอ เจ วางไว้ที่ระดับ สองเปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ดี ธนาคารกลางญี่ปุ่นหรือ บี โอ เจ ให้ความสำคัญกับเป้าหมายการเติบโตของเงินเฟ้อที่ยั่งยืน ซึ่งควรมาพร้อมกับการเติบโตของค่าจ้างแรงงาน ดังนั้น บี โอ เจ อาจยังไม่มีความจำเป็นที่จะต้องปรับเปลี่ยนนโยบายการเงินในปัจจุบัน เนื่องจากเชื่อว่าการเพิ่มขึ้นของอัตราเงินเฟ้อ เป็นเพียงสถานการณ์ชั่วคราวเท่านั้นค่ะ สำหรับตลาดหุ้นไทย เซ็ตอินเด็กซ์ของบ้านเราปรับตัวขึ้น หนึ่งจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ ปรับตัวขึ้นได้ดีตามทิศทางตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชีย หลังธนาคารกลางจีนประกาศปรับลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ลูกค้าชั้นดีประเภท ห้า ปี เพื่อช่วยเหลือภาคธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ รวมถึงเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจที่ชะลอตัว หลังได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ค่ะ มาปิดท้ายกันที่ราคาทองคำและน้ำมันนะคะ สัญญาทองคำตลาดโคเมกปรับตัวขึ้น ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากนักลงทุนได้เข้าซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ที่ปลอดภัย ในขณะที่ตลาดหุ้นสหรัฐยังคงอ่อนแอท่ามกลางความกังวลเกี่ยวกับภาวะเงินเฟ้อและอัตราดอกเบี้ยขาขึ้นค่ะ ส่วนสัญญาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ ปรับตัวขึ้น ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยได้แรงหนุนจากความกังวลเกี่ยวกับภาวะอุปทานน้ำมันที่ตึงตัว สำหรับกลยุทธ์การลงทุนและกองทุนแนะนำประจำสัปดาห์นี้ เรายังคงแนะนำให้นักลงทุนเน้นการกระจายการลงทุนอย่างระมัดระวัง โดยรอจังหวะการเข้าซื้อเมื่อตลาดหุ้นปรับตัวลดลงมาราว สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ในกองทุนที่ให้ผลตอบแทนดีในระยะยาวคือ หนึ่ง กองทุนเปิด Principal ซี เอช Tech สอง กองทุนเปิด ที เอ็ม บี จี คิว จี สาม กองทุนเปิด ยู โอ บี เอส เจ เอส เอ็ม และ สี่ กองทุนเปิด Principal D Plus กองทุน Money Market สำหรับการพักเงินเพื่อหาจังหวะเข้าลงทุนค่ะ และนี่คือทั้งหมดของรายการในวันนี้ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กับทีม Wealth Advisory by CIMB THAI Bank สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ